อ่าตอนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มไปอีกครึ้มมาอีกแล้วฮะท้องฟ้ามืดครึ้ม ฝนทำท่าจะตกอีกแล้วเดี๋ยวต้องรีบเก็บผ้าก่อนนะ เพราะเดี๋ยวก็แดด ออกก็รีบตาก อ้าวใกล้ฝนจะลงก็ต้องรีบเก็บไปอย่างเงี้ย โอ้เสียเวลาแย่แหละ อ่าตอนนี้เราทำราวตากผ้าอยู่ในโรงรถนะฮะ เดี๋ยวต้องรีบเก็บด่วนนะฮะ อ่าเมื่อกี้เราก็สอยมะม่วงลงฮะ เพราะว่า มะม่วง อ่าจะสุกจนหน่อยก็นกกระจิกมาหมดฮะ ก็เลยสอยลงมาหมดฮะไม่งั้นไม่ได้กินนะ พวกนกพวกสัตว์อื่นนะ มะม่วงเราสอยมาไว้ตรงนี้นะ ลูกโตลูกใหญ่นะ อ่าน้ำในสระก็เต็มไปหมดนะฮะ อ่าส่งผลทำให้ต้นไม้ต่างๆนะ เจริญเติบโตดีนะ อ่าไม่ว่าจะเป็น มังคุดนะฮะ อ่าต้นลิ้นจี่อะไรที่เราปลูกแนว ริมสระนะฮะ ต้นไม้เลยโตเร็วฮะเพราะ อ่าฝนกำลังมานะฮะ เดี๋ยวต้องรีบเก็บผ้ากันละ อืมสามวันแล้วฮะฝนตกไปปล่อยๆเนี้ย จะเอาแดดสักหน่อย ตกมาอีก โอ้ตายละ โอ้เหนื่อยเลย วิ่งเข้าร่มก่อน ลงรถดีกว่า อืม ตอนนี้ลมใหญ่เลยฮะ ลมพัดแรงเลย ตอนนี้ก็เกือบห้าโมงเย็นแล้ว